สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสิ่งที่ต้องเตรียมสำหรับผู้เข้าอบรม Google Analytics นะครับ โดยสิ่งแรกที่จะต้องเตรียมก็คือบัญชี Google หรือว่า Gmail นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นให้นำบัญชี Google เนี่ยไปสร้างตัวบัญชี Google Tag Manager นะครับ แล้วก็ตัวบัญชี Google Analytics ครับ ซึ่งตัวบัญชี Google ก็สามารถที่จะสร้างบัญชี Google Analytics ได้นะครับ ซึ่งในบัญชี Google Analytics ก็จะประกอบด้วย Property นะ ส่วนบัญชี Google Tag Manager ก็จะประกอบด้วย Container ครับ โดยใน 1 บัญชีของตัว Google Analytics นะครับ ก็สามารถที่จะสร้าง Property ได้หลายตัวครับ เช่นเดียวกับบัญชี Google Tag Manager นะครับ ก็จะประกอบด้วย Container
ตั้งแต่ 1 ตัวขึ้นไป
หลังจากที่เราสร้างบัญชี Google Analytics และ Google Tag Manager เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำไปติดตั้งนะครับ โดยที่เราจะนำตัว Container ID ไปติดตั้งที่เว็บไซต์นะครับ และก็นำตัว Measurement ID ของ Google Analytics มาติดตั้งที่ตัว Google Tag Manager ครับ ซึ่งการติดตั้งก็จะเป็นตามรูปนี้นะครับ ก็คือนำตัว Container ID ไปติดตั้งที่เว็บไซต์ และให้นำตัว Measurement ID มาติดตั้งที่ตัว Google Tag Manager ซึ่ง Container ID ของ Google Tag Manager เราสามารถดูได้จากหน้าแรกของตัว Google Tag Manager นะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ตรงแถบที่ 2 ใกล้ปุ่ม Preview นะครับ ตัว ID เนี่ยจะขึ้นต้นด้วย GTM ขีด และก็จะตามด้วยชุดตัวเลขและตัวอักษรครับ ส่วนตัว Measurement ID ของตัว Google Analytics จะอยู่ในส่วนของ Admin Data Stream นะครับ ซึ่ง ID จะขึ้นต้นด้วยตัวอักษร G ขีด ตามด้วยชุดตัวเลขและตัวอักษรเช่นเดียวกัน สำหรับวิดีโอถัดไปนะครับ ก็จะเป็นวิดีโอที่จะสอนการสร้างบัญชี Google Tag Manager และก็การสร้างบัญชี Google Analytics ซึ่งจะอธิบายเป็น step by step เลยนะครับ